ไม่น่าเชื่อเสียงกรี๊ดจะดังสนั่นหวั่นไหวขนาดนี้
บรรยากาศดีมาก
ไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนคึกคืนสนุกสนานแบบนี้มาก่อนและส่งเสียงดังๆให้ตัวเองหนึ่งทีหน่อยครับ พูดเล่นครับ
บรรยากาศแตกต่างจากที่อื่นมาก
ใช่
ที่นี่แบบ เหมือนแบบมาจัดงานปลาใสยังไงไม่รู้
ขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาในงานมงคลสมรส ไอมหกรรมคอนเสิร์ตนะครับเบาจิใครใส่รองเท้าเบาจิบ้างวันนี้ยกมือหน่อยเร็ว
ยกมือขึ้น นี่
อ่ะขอได้ไหม
ขออะไร
ขอใส่หน่อย
อุ้ยไส้หนาวไงแล้ว
ขอโทษครับเราจะพูดคำที่สุภาพไม่มีคำหยาบแม้แต่คำเดียวครับ
โอเคครับมีการไลฟ์สดวันนี้เราจะไม่มีคำว่าหีอะไรออกไปเลยนะครับ
ไม่มี เราจะไม่พูดเลยคำนี้
เป็นเพชรตัดเพชรจริงๆแล้วมันเป็นรูปแบบของรายการนะรายการของเราก็จะมีการเปิดตัวแบบ
ใช่ ครับ
คุณพานออกมามีการ
สนุกสนาน สนุกสนานคืนเคงกันเลยทีเดียวเชียว
เก่งเยอะแยะมากมาย
ครับผลงานเพลงต่อไปไม่มีใครขอแต่ผมจะร้องเพราะว่าผมดังเพลงเดียวกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าคู่กัดครับผมมาเลยครับผม คู่กัดได้พี่เบิร์ดมา
มึงฮิวใจตัวเองอ่ะจะลืมว่าคุณไม่มีเพลงจะร้อง
ร้องแล้วก็ได้หมดเลย
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อมันลุกขึ้นมาสนุกกันขนาดนี้โอ้โห ลิ้นกับฟันนะพบกันเมื่อไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าใครกันได้ก็ดี กูมากับแมวนะมาเจอกันนะสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา คือนกยิงกลงนะโผล่ลงมาเกาะอกนกเอียงพายยังเถียงกันตลอดเวลา สื่อกับสิ่งนั้นของกันนะขอเป็นเจ้าบ่าวตัวต่างไม่ยอมนะจะพูดจาตกลงกันร้องได้ร้องไปอย่างเธอกับฉัน เราก็มีหัวเอาไว้ถึงต้องหัวใจเธอกับฉันคอยขัดกันยกขึ้นสูงๆไม่ให้มันดูดกำลังพง อันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกสักเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆคือฉันก็ยอมมาเธอก็ยอมและไอ้กับสาที่ก็จะให้ดีนะเธอยอมตกลงไหม ก็จะให้ดีนะเธอยอมตกลงไหม ตีตะลี่ตีหยุด จบเป็นหนึ่งผลงานเพลงปรบมือดังๆให้กับอะไรครับผม